สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่จ๋าพบกันเช่นเคยกับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่ๆฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่ๆ0849158065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนโดยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะวันนี้ก็มีพระพี่รับชมกัน1ชุดนะคะพี่จ๋าแบ่งปันยามเย็นพบกันนะคะพี่จ๋าที่5 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะพี่ นี่นะคะพี่จ๋า1ชุดค่ะพี่ หมายเลขที่1นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ พ่อกวยเก่าสวยนะคะแบ่งปันพี่ๆที่300 บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500 บาทค่ะ หมายเลขที่2เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเช่นกันค่ะพี่จ๋า พ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ หมายเลขที่2นะคะพี่จ๋าพี่ๆที่ถูกใจสนใจแจ้งปิดตามหมายเลขได้เลยค่ะ หลวงพ่อกวยเก่าสวยค่ะแบ่งปันอยู่300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่ๆแบ่งปันอยู่300 บาทหมายเลขที่2ค่ะ หมายเลขที่3เป็นพระศรีวลีนะคะพี่จ๋าเนื้อทองผสมหลวงปู่ทิมค่ะ ศรีวลีเนื้อทองผสมนะคะพี่ หลวงปู่ทิมค่ะ เก่าสวยนะคะ นี่ค่ะพี่แบ่งปันพี่ๆ FC ที่300 บาท2องค์500 บาทจ้ะ หมายเลขที่4เป็นรูปหล่อนะคะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อทองวัดเขากบนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อทองวัดเขากบค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ นี่นะคะพี่หลวงพ่อทองวัดเขากบค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะหมายเลขที่4ค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่5นะคะพี่ เป็นพระผงหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าปู่ดูปลุกเสกค่ะพี่ หลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าปู่ดูปลุกเสกมาในเลี่ยมค่ะ เป็นการเลี่ยมเปิดด้านหน้าด้านหลังปิดพลาสติกสีน้ำเงินแบบนี้นะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้นะคะพี่ๆพระเนื้อผงหลวงปู่ทวด300 บาทหมายเลขที่5ค่ะ หมายเลขที่6เป็นเหรียญหลวงพ่อเรกนะคะพี่จ๋า2566ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเรก2566นะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้นะคะพี่ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อเรกนะคะพี่หมายเลขที่6 300บาทค่ะ อ่ะหมายเลขที่7นะคะพี่จ๋า7เป็นเหรียญหลวงพ่อเรกเช่นกันนะคะพี่จ๋ามี2แบบนะคะพี่ มี2แบบมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ เหรียญหลวงพ่อเรกหมายเลขที่7ค่ะ แบ่งปันอยู่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข7ค่ะ พี่ๆที่ถูกใจสนใจแจ้งติดตามหมายเลขได้เลยนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่8ค่ะ8เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่ ขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะพี่จ๋าด้านหลังมีร่องรอยการฝังตะกรุด9ดอกค่ะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะพี่หมายเลข8ค่ะ แบ่งปันอยู่300บาทหมายเลขที่8ค่ะ หมายเลขที่9เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมปี17ค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญปี2517ค่ะ หมายเลขที่9นะคะพี่จ๋าเหรียญผูกพัทธสีมานะคะพี่ ปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะแบ่งปันอยู่300บาท2องค์500บาทค่ะ หมายเลขที่9เป็นพระหูยานนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่ พระหูยานเนื้อชินนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นเนื้อชินเก่าๆนะคะ พระหูยานเนื้อชินนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่300บาทหมายเลขที่10ค่ะ หมายเลข11นะคะพี่เป็นพระกิ่งค่ะ พระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋า มาในเลี่ยมนะคะพี่กิ่งปู่ทิมพร้อมการเลี่ยมค่ะ ด้านหลังมีชื่อหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะพี่จ๋ามีการตอกโค้ดค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋ากิ่งหลวงปู่ทิมแบ่งปันที่300บาทหมายเลข11ค่ะ12เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ พ่อสุดวัดกาหลงมีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ เหรียญพ่อสุดวัดกาหลงปีพ.ศ. 2520ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่300บาทหมายเลขที่12ค่ะ13เป็นขุดสะหลวงปู่เผือกนะคะพี่เนื้อหามาเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ พระขุดสะนะคะพี่จ๋าหลวงปู่เผือกค่ะ แบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋าหมายเลข13ค่ะ14เป็นเหรียญนามปีตอกโค้ดนะคะพี่จ๋า เหรียญนามปีจตุคามนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการตอกโค้ดค่ะ เป็นเหรียญทรงกลมนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะเหรียญนามปีจตุคามนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่มีร่องรอยการตอกโค้ด300บาทหมายเลข14ค่ะ15เป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะพี่ ปิดตาเนื้อผงนะคะพี่จ๋าเป็นผงหลังแบบเก่าๆค่ะ พระปิดตาเนื้อผงหลังแบบ300บาทหมายเลข15ค่ะ16เป็นปิดตาเนื้อผงหลังยันนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการปิดทองนะคะพี่ เนื้อผงนะคะพี่จ๋าหลังยันนะคะพี่องค์นี้ค่ะ มีร่องรอยการลงรักปิดทองเก่าๆค่ะ แบ่งปันพี่ FC ที่300บาทหมายเลข16ค่ะ17เป็นเหรียญพระชัยหลังช้างนะคะพี่นี่ค่ะ เหรียญสวยนะคะพี่จ๋าเหรียญนี้ยังดูสวยค่ะพี่ เหรียญพระชัยหลังช้างค่ะพี่เก่าสวยนะคะ แบ่งปันพี่ๆอยู่300บาทค่ะ2องค์500บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข17ค่ะอ่ะหมายเลข18เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่ หลวงพ่อเดิมห่วงเชื่อมค่ะ ห่วงเชื่อมห่วงเอียงนิดนึงแบบนี้นะคะพี่พ่อเดิมวัดหนองโพ2482ค่ะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะแบ่งปันอยู่300บาทหมายเลข18ค่ะ19เป็นชินราชอินโดจีนค่ะพี่ ชินราชอินโดจีนนะคะพี่ ชินราชนะคะพี่จ๋าเป็นชินราชอินโดจีนค่ะ ใต้ฐานมีร่องรอยการตอกโค้ดค่ะพี่หมายเลข19 300บาทค่ะ หมายเลข20เป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่จ๋า ผงสุพรรณเนื้อหาออกสีดำๆค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระผงสุพรรณค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าผงสุพรรณ300บาท2องค์500บาทค่ะอ่ะพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่รบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ หมายเลขที่21เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อจงนะคะพี่จ๋าพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะพี่2485นะคะ เหรียญเก่าสภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆที่300บาทค่ะ หมายเลข22เป็นเหรียญใบโพพระอาจารย์ลีปี2500ค่ะพี่ เหรียญใบโพพระอาจารย์ลีปี2500นะคะ เก่าสวยค่ะพี่ใบโพพระอาจารย์ลีปี2500ค่ะพี่หมายเลข23เป็นพระเนื้อผงคุกลักนะคะพี่จ๋า พระเนื้อผงเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่ คุกลักเก่าๆค่ะพี่จ๋า ถูกใจสนใจนะคะพี่นะ300บาทเท่านั้นค่ะพี่ ต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่ เป็นพระปิดตาเนื้อผง300บาทค่ะ หมายเลข24เป็นเหรียญชินราชอินโดจีนค่ะพี่ เหรียญชินราชอินโดจีนนะคะ เก่าสวยค่ะพี่เหรียญชินราชอินโดจีน300บาทค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะพี่ มีคราบเขียวๆนะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้ค่ะ เหรียญชินราชอินโดจีน300บาทหมายเลข24ค่ะ25นะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อชุ่มค่ะพี่วัดท่ามะเดื่อนะคะ ปี2463ค่ะ เหรียญหลวงพ่อชุ่มนะคะพี่ แบ่งปันอยู่300บาท2องค์500บาทค่ะ หมายเลข26ค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะพี่จ๋า รูปหล่อโบราณนะคะพี่ หลวงพ่อทบค่ะ หมายเลข26แบ่งปันอยู่ที่300บาทค่ะ27เป็นพระนางพญานะคะพี่จ๋า นางพญาเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่จ๋า ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่0849158065ค่ะ นางพญาเนื้อหาเก่าสวยหมายเลข27 300บาทค่ะ28เป็นพระปิดตาหล่อเนื้อโลหะนะคะพี่จ๋า พระปิดตานะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อโลหะเก่าสวยค่ะพี่ พระปิดตาเนื้อโลหะนะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ FC ที่300บาทหมายเลขที่28ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่29เป็นซุ้มกอนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมแบบนี้ค่ะพี่เป็นการเลี่ยมเปิดด้านหน้าแบบนี้นะคะพี่จ๋าอ่ะ คราบความเก่ามาเต็มนะคะพี่ พระซุ้มกอนะคะพี่จ๋าด้านหลังปิดนะคะพี่เดี๋ยวพี่ๆที่ต้องการรูปถ่ายเพิ่มเติมติดต่อมาได้นะคะพี่อ่ะนี่เป็นพระซุ้มกอหมายเลข29 300บาทค่ะ30เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโตวัดวิหารทองค่ะพี่ เหรียญหล่อเนื้อทองผสมนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อโตวัดวิหารทองค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อโตวัดวิหารทอง300บาทหมายเลข30ค่ะ31เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่จ๋าพ่อแดงยานวิลาศนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อแดงปี2503ค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่จ๋าเป็นพ่อแดงปี03หมายเลขที่31แบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะขอเน้นย้ำนะคะพี่จ๋า1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการจ้า อ่ะหมายเลข32เป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมนะคะพี่ปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะพี่ขาเหรียญนี่นะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ดูผิวนะยังสวยอยู่เลยนะคะพี่จ๋าอ่ะ เหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมค่ะพี่ แบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะอ่ะหมายเลขที่33เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ นี่ค่ะพี่เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ เป็นเนื้อตะกั่วเก่าๆค่ะพี่จ๋า ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขหลังจานค่ะพี่จ๋าแบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทค่ะ34เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมค่ะ มีการฝังพลอยนะคะพี่จ๋า พระปิดตาหลวงปู่ทิมฝังพลอยนะคะพี่พร้อมการเลี่ยมค่ะ แบ่งปันที่พี่ FC อยู่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่จ๋าอ่ะ35เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ ฐานแซมอกร่องนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่300บาท2องค์500บาทค่ะ สมเด็จเก่าพิมพ์ฐานแซมอกร่องนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC ที่300บาทค่ะพี่เนื้อหาเก่าสวยถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ อ่ะ35นะคะพี่ เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋า แตกลายงาเก่าๆค่ะ ได้ล่างมีร่องรอยการเหมือนเป็นรอยถลอกนิดนึงนะคะพี่จ๋าต้องแจ้งก่อนนะพี่นะ เขามาแบบนี้นะคะพี่อ่ะแบ่งปันพี่ๆที่300บาท2องค์500บาทค่ะแบ่งปันยามเย็นพบกันที่5โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่จ๋า ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามการให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่อ่ะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่จ๋า0849158065ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่จ๋าวันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า